สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyBanna ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเพาะต้นแครอทค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมถาดเพาะมาค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมดินปลูกนะคะ หรือว่าดินเพาะนะคะ อันนี้เราใช้เป็นพีทมอสค่ะ เราซื้อพีทมอสมาหนึ่งกระสอบนะคะ แล้วเราก็นำมาโรยลงในถาดเพาะให้เต็มทุกถาดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ ในการราดรดให้พีทมอสของเราให้ชุ่มเลยนะคะ
อันนี้เราก็จะ เพาะเมล็ดพันธุ์ของ แครอทพันธุ์ชันสายนี่พันธุ์ตาสามเอ นี่ค่ะเราก็จะตัด โอ้โห จะตามนี้เลยนะเพื่อนๆเราก็จะหยอด
เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์หยอดลงในถาดหลุมทุกหลุมเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะค่อยๆวางนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่ต้นพันธุ์งอกออกมานะคะ เขาก็จะได้อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็เริ่มหยอดลงไปหลุมละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ ถ้าหากว่าเมล็ดพันธุ์ยังเหลืออยู่ เราก็จะนำลงมาเติมค่ะ เมื่อเราหยอดเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำพีทมอสหรือดินเพาะนะคะ มาโรยด้านบนเพื่อกลบไว้เล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าเมล็ดพันธุ์ของเราจะได้งอกเร็วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมาลดให้ชุ่มค่ะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นขวดนมนะคะ แล้วก็เจาะฝาบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆบีบลงค่ะ
ผ่านไปเจ็ดวันค่ะ เมล็ดแครอทที่เราเพาะไว้ก็งอกตามนี้เลยค่ะ เราเพาะไว้สองถาดนะคะ นี่ก็งอกตามนี้เลยค่ะ ผ่านมาเจ็ดวันดูนะคะ นี่เริ่มมีใบสองใบแล้วค่ะ
เมื่อต้นแครอทของเราเพาะได้หนึ่งเดือนนะคะ หรือว่า สามสิบ วันนะคะ เราก็จะนำต้นแครอทมาลงในหลุมปลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เราก็จะทำเป็นแปลงปลูกนะคะ แล้วเราก็นำต้นพันธุ์ของแครอทลงปลูกในแปลงเลยค่ะ ความห่างนะคะ เราก็จะห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วเราก็ขุดหลุมปลูกเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราก็จะปรุงดินก่อนนะคะ ในนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นพวกปุ๋ยคอกนะคะ เราก็จะเน้นใส่ขี้หมูแล้วก็ขี้วัวค่ะ และผสมกับแกลบดำค่ะ แล้วก็จะมีเศษขี้เลื่อยด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าต้นแครอทของเราจะได้โตเร็วค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มตามทันทีเลยค่ะ เพื่อที่ว่าต้นแครอทของเราจะได้โตเร็วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากลงดินนะคะ ตอนนี้ก็ได้สิบวันแล้วค่ะ